สบายดีพี่นนองตอนนี้เฮากับกำลังสีออกแต่เฮอน้วพี่นนองสีไปใช่ไหมยันคันมีไคันสีไปซาป่าเด้อพี่นนองไปน้องให้ซาปา่าน้องใช่ครับอยากเนสีไปซาปา่าพี่นนองเป็นหลุดน,น้ำกันเด้อพี่เ้างมันจะมียายหรือมีหน่อย <c oughs> น่าใหญ่บุ้มบวบน้อพี่นนองบอสบายเสียงกับเปาียน <c oughs> น่ะเ <c oughs> มื่อนี้เฮาสีไปจูบน้องนะพี่นนองอยู่น้องให้เพราะว่า ล้าบ,บาวเพิ่นมาเตเวียกกน้องพี่น้องเพิ่นพักเวียกตอนปีใหม่นะไก่ชอดปีใหม่เพิ่นพักเวียกแล้เลยสีไปจูบน้องเนาอพี่น้องไปหลุดน,น้ำกันว่าสีได้รึอบ่ได้นะเพราะว่าเป็นน้องร่วมเบิดพี่น้องมืนอนีไปนะพี่น้องไปหลุดกันนี่พี่น้องทามาอันจือมีพี่น้องจะกคนถาเบิ่งเอามื้อนี้เดีอพี่นอ้องยูน้องปลาว่าทุกคนละมื้อนี่นะไปกันเลย,น,ลยน้องร้ายแบบน้ำมันเบิดกลางทางพี่น้องดีแต่มาหอดป๊บ ปั่มเปิดบ่ร์นอมาหอนแล้วบันนี้พี่นอเสียงม่มพา,ามืันนี้เป็นวัดพี่นอเ้ยอันนี้เพิ่นป่านขันไวเลยเพิ่นจูบอานาไม่น,น้องน่ะขอามาใส่ไว้ได้หนีเนาะพี่นอบัดเวลาเพิ่นเก็บป่านแล้วแล้วเพิ่นกระสิจูบคืนน้องมันเนาะพี่นออันนี้เป็นซ้ายยางทอจ้าเนาะพี่นอ เิ่นจูบซองจักโอ้แท้นี่บกไปแล้วพี่น้องบกไปแล้วเครื่องหนึ่งนาะนเป็นจูบนะทารุ่นพี่น้องมันชิมีป่าอยู่บ่เนอะซ้องจักน้ามันก็บ,บรรยายเป็นใดจูบซองจักน้ามันก็เลยอัโบกไว้พี่น้อง มาบรงหันนะ้ำมันเบิดกลางทางดีแต่ไก่สหวัดปั๊มเลยพี่น้องได้จุง <laughs> ตอนนี้หนำกันยังบุทันระเบิดเลือพี่น้องหาเก็บปลาหน่อย <laughs> ไ่ด้ดดปลาหน่อยต้องแดง khác cứu ảnh đất này nè xíu xe ạ nào Quả nào bắt nào Đây chưa อุ้ยได้ซื้อไปหน่อยพี่้นาะ้าเบิ่งปายไงแบบน้าบกเบิดพี่เนองจูบน้ำเหี่ยวน้ำซ้ำกันอะไรพวกเนี่ยโ้ยอาไปแขง เดินล no no oh, ูกน้อยเดินลูกน้อยเฮเโหเซลฟี่แก็บได้แล้วพี่น้องโอ้ยเจ็บไปแกนแหลบแล้วพี่น้องนะอืไปส้างแทนดีนะเฮ้ยไหก่มุดหูดใ้คอยนี่ เรดูปานะปาพี่นี่นะว่าทีแหละขมันปาขมันขมใส่เขาบอกอ้ม่เหียนะจ๊ะอืออีกก็คือง่ายเลางย่งงแจ้าเพียงกันบจ้าเพียงกัน่่างยงดย่ปาใหญ่เออเเยืนบอย่างย่างย่าย่กงย่งห้าหัวมันอะจริงเอก่อนเดี๋ยวก ไายอุ้งป่าป่าลุดได้บันเลยป่าแลวตีเดกคนนั้นไ่คูบเอาเองเ้อเอาพอเอป้าไว้ยใช่าอเปล่น่เอยอู้ปะซิว้อ้ยอ่อ ป้าค <à> ือเติมเพิ่มเติมเต็มไปคอพี่น้องเอ้ยคอเออใช่ยุ่มกับเมียนะบ่าวสอนพี่น้องอู้เดี๋ยวป้าใหญ่อีกแล้วยนะบ่าวเด็ดป้าใหญ่อีกแล้วพี่น้อง ไปยบบซิ้งหนาต้องแน่เทปดนยไปหน่อยไปเลยอะไรแบบบอลใกล้นั่งไหนลองหนาไม่เล่ยขึ้นมาหรือไม่นั่งไปไพี่น้องลางปลาเออเบื้งชีทีล่างก่อนเบอลปลาเทียงนี่น่ะเดีแหละเออปลาเขมัน ปลาขมันอีกเลยอ่ปะปลามันคูมันได้๋ยคูหนึ่งเลยปลาขมันนะ่ะ <c oughs> โอ้ยจะก,ก่อนแล้วเขาเห็นแค้นตัวนะ่ะเมย์มคันเก็บปลาบอจับไหมเมย์คันเก็บปลาหน่อยเก็บปลาหน่อยเด้อพี่น้องมย์ไงคันสีเ็ทศมไปวัดไปซิ่ง ขยนกายจะนั้นนะนายมตี่ทานะเป็ดนะำโบกเลยสวนขึ้นมากเก็บก่อนเรื่องชายขี่ด้วยจ้าด้วยกู้ปัวมีตัวใหญ่ๆเนาะ ร่างมมาช่อมน้ำนี่บอดีเอานั้นน้ำหน้อยก็ร่างออกมากพดีย่องไปซิ่งนี่ก่อนเป็นหลักสังหเ่บ,บอร์มีกุ้งพี่นะเดี<า>๋ยสังคะตัวนี้ไปฮะเจ้อ้าวอันนี้ไม่หลอกสาบ้านลุงเบอร์ผีอันนี้พี่น้องส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าเพื่นอนท่านละออกมาเบิดทุกคนเนาะมีหนาบ่นนา,บาวหนาสาวแล้วก็าอา,า,าลุง แม่ทันละครบด้วพี่นนอนี่อีกร้ายคนถ้ากันนังเก็บปลาซิวพี่นนอปลายใหญ่ห้ากระดา้สามสีต่ตวส่วนหนึ่งกับกระลังออกมาพี่นนออุม้มลูกอุม้มล้านออกมาน้กเพราะว่าจูบน้องร่วมเล้วพี่นนอขรบหน้าขรบตา Bọn đại right. này nhai bay này nè bay này đại này bay này bay này bay này ไปไปเก่อนล่เปคู่แม่นี่คู่แนี่ไปเอาขึ้นไหมครับน้ำมาใช่ก้อนนะบอันไหนมา <laughs> ขีตมเต็มนะ <laughs> ควบหน้กควบตาเลยเนาะพี่เน,น,นาะจะเจอะฉีกกอยป่แม่สาอนขึ้นมาแล้วกับนางเก็บอยู่แคบเนาะพี่เนาะคนสอนกับสอนคนน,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 น้ากรหา เบิอนีก็มีเต่พี่น้องเนาะลุงป่าอาวอามาโคเปิดพี่น้องม่เกิดกรบโบถือชุเพลนมาสีอาสารมานี่้าวจะคนเปเชีวปีวสิก้อยพี่น้องก้อยปั่นสาวจากันยี้มาทั้งน้ายแล้วเอาบอก็ายกยก้อยกา้ยโบอูบอกเปเชิวนะ ได้ะนองเด็กศิเออากินน้ำเือ้ข้บสมุนไ่นง้านปไอยปแล้วพี่น้องเพื่อนไดไปไงเพื่อนหามแล้ววันนี้นามี่โมท่านโบกอยู่พี่น้องเอ้ยจูบนั่นบกผู้นักหน่วยเสือบัวฮะหามกับโปผังพี่น้องเอ้ย นั่งลินกีต้มแล้วแปลท่าละลางน้ำดำไม่ใช่กีต้มได้มาอีกเหรตังได้ทียงจะได้่นูที่ลงไปหอยน้องแหละ กอนมากองไว้กองไหวผูฮ่าตั้งหาผูเก็บตั้งหาก้อยก้อยอยอเกินไม่เกิดไม่จคันไม่จหน่อยไม่หน่อยลูกแผดลูกแต้องจิ้กก้อยป๊สิ่งกิน กละเล็กลูกหน่วยพ่นอองมานําเดียบาจันอเป๋มาเลยซดๆูกแค็มน้องสอนขึ้นมาเก็บแล้วก็เกาะอีแคบน้องเลย ออกมาทันระเบิดเนานพี่น้องยังไม่ยัน่อยเพิ่นยังเอาคุณไปใสหนาอยู่ตอนนี้ก็เ้าโคตรนพี่น้องยังยังขอบัวดม่ยนหน่อยถ้าหลงมาขคายุ่ลมมาอนี่ยนะประมาณสว้าก็คนนี่เลยพี่น้องอิตาบานมานีเลย

ปหญญายอามาค้างไหวหนีน้อพี่นนองจูบแต่ส,สาวๆผู้ยังมุทันบกพี่นนอะสอนขึ้นมาก,ก้อยก่อนน้พี่นนองปลาซิวส่วนปใญญ่จับได้ก็เอาไปใส่อันหาแยงไหวน้อพี่นนองค้างไหวในหนาเมื่อนีพร้อมหนาะพร้อมตากันเมื่อทุกคนน้พี่นนองลุงป่าเอาอามาทุกคนพร้อมหนาะพร้อมตากันในหลอบหนึ่งปีเนาะ จูบน้องตอนห้าปีใหม่กินป่าพี่น้องใหม่อีกแล้วพี่น้องปใหญ่บ้อนมาซองบอกปานีน่ะมาเบิ่งด้วยอ้ยอุ้ยไข่ไข่วัไข่อย่าจับลูกอย่าจับมันจีออกมันจีออกโอ้โหไข่ตัวนี้น่ะบัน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  จับโซ่ด้วยบอลจับเหงือกมั่นเอออัเลัหงือกเออโอ้ยไหพะกรู้บอลนี่เฮ้ยพะกรูเ้ยยังเทว่าคนจับป่าเนาะเองกูพออีกองโต เสื้อใจบ่ันเลยไหม่ทิมลงเลยทิมลงเลยไปหฮ้าตัวบนี้นะน้ำมุ่มมาเลยกล้วยป่ากล้วยปลาซิวใส่มดเดงนั่มันเี่ จะรอหบอันปลาในนี้มาอยู่คือเาอยู่วิคือเก่าบุมีบุมีภาอ้นี่มแดงนะเนี่ยหาบเลือนกับบุักที่เก่าบชืกิน้ยมุแดงงช่ยุ่มตามักทัวเมื่อนะไม่ต้แดงจนยุบยู่ดมุดแดง สีพะขันน้ที่ได้ได้นอะตัวนี้เกดำลงมาไรเด้อบะขันสีเห็ดได้หมเป่งฮะขอขอหอันนึงเอาไปได้เนี่ยเอาบนนั่นออกพิมตนนี้ออาตัวนังไปเลยเอาตนหนัไปเลยคน้าไปป่าไปอยนเยขันใช่แม่มดแดงแลวก็ปันออกนะพี่เนาะ

เือกับ่มีเเื่อมีเมนบอวาเถือก็กมาท้องเถื่อว่านิ่ก็ว่านีเก็เอามาเือนะจักแหละเกิดกับเบลลคุ้งหวยนาวันนี้พี่นนอง

มามามาหาช่อเหลืองหอมป่ะมาสาดมาในขวดน้าพวกเืงนี้ป้ามากอมาดิเซน่ะกอง่าเพ้อง่ามแห้งนีมากอกนะเหลืองนะแกนดเกือบ้าหพเินขวด่ตองรอบตรีนะ หวนบอกก่อนพี่เนาะนี่ยเนี่งน้เน่เงอะไรอีหนัง่ายด็กจส่งๆหูคนอะเจียกยากันอยู่อยู่ แผงซื้อรถงารมต่สาลยอนู่นผีนะอันเด้ในวันนี้บวชเที่ยวเนี่ยบวชยืนนะพอแล้วไม่ใชข้าวคัวนะ ได้หอมหลาเนาะได้รงปุ่นอะสาลาเน่เนี่ซีมซีมอยาเงเลยเสียบะเกลือแล้วนึ่งายเลยเกลือก่อนนะซ้ำมาแล้ว้องมึนแดกกับไล่แหละ เงอนกองเขกัน็นี่คีชนี่เ้อวานีัวกแซ่บเลยบะแซ่บแาพี่น้องอันเด้เป็นท่าน้อยมันิไปบอเป็นนอยำพนมากเน้มกี่นางสาจะอุ้หายป่ากันดีมาได้อมาได้อมาได้แล้วแล้ว

เอ้อนั่งใหญ่แล้วคือบ่มากิน bò lấy mua kính còi đi mặt nè kính còi lấy nhẹ nhạy khắp vá vá khắp vá khắp vá khắp เดี๋ยวสีผ้าไปสรุปน้ำพี่น้องไว้ได้ปลาใหญ่แจ็คตไปเบิรงกันเลยลุ่นๆปลาใหญ่แจ็คตูวันนี้ป้าต๊กใจเหยียบป้าโอ้ย โอ้เป uh, hey. oh, oh. ็นซีบหุ่นแล้วเฮ้ยโอ้โอ้